เดี๋ยวพวกเราค่อยออกจากสมาธิกันมานะ วันนี้ก็จะให้พวกเราได้ทราบพระสูตรพระสูตรหนึ่ง เกี่ยวกับผู้ทำแสงสว่าง หรือผู้ทำปัญญาให้เกิดขึ้นทำแสงสว่างหรือกระทำความมืดให้หายไป พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุเหล่าใดถึงพร้อมแล้วด้วยศีล สมาธิ ปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัสสนะ เป็นผู้กล่าวสอนให้รู้แจ้ง ให้เห็นแจ้ง ให้สมาทานให้อาถรรพ์ให้ร่าเริง เป็นผู้สามารถบอก พระสัทธรรมได้อย่างดี ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวการเห็นภิกขุเหล่านั้นก็ดี การฟังภิกขุเหล่านั้นก็ดี การเข้าไปใกล้ภิกขุเหล่านั้นก็ดี การเข้าไปนั่งใกล้ภิกขุเหล่านั้นก็ดี การระลึกถึงภิกขุเหล่านั้นก็ดี การบวชตามภิกขุเหล่านั้นก็ดี ว่ามีอุปการะมาก ข้อนั้นเพราะเหตุใด เพราะเมื่อ ซ่องเสพคบหา เข้าไปนั่งใกล้ ภิกขุเห็นปานนั้น ศีลขันธ์ สมาธิขันธ์ ปัญญาขันธ์ วิมุตติขันธ์ วิมุตติญาณทัศนขันธ์ แม้ที่ยังไม่บริบูรณ์ก็ถึงความบริบูรณ์ด้วย ภาวนา ภิกขุทั้งหลาย ก็ผู้เห็นปานนี้นั้นเรากล่าวว่า เป็นผู้สอน บาลีใช้คำว่าสัทธะหรือสัตถุ นะหมายถึงผู้สอน นะ เป็นผู้สอนบ้าง ผู้นำพวกไปบ้าง พวกละข้าศึก พวกกระทำแสงสว่าง กระทำโอกาส หรือกระทำโอภาส กระทำความรุ่งเรือง กระทำรัศมี ทรงคบเพลิงไว้ เป็นอริยะ มีจักขุ เราลองดูในอีกสำนวนหนึ่งนะพระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุผู้ทรงคุณเห็นปานนี้นั้นเราเรียกว่า ผู้สอน ในนี้จะเห็นว่าเป็นเขาเขียนว่าศาสดาแต่ โดยความหมายเนี่ยพระองค์บอกว่าภิกขุนะพูดไปถึงภิกขุผู้ทรงคุณเห็นปานนี้นะก็จะเรียกว่า สัตถุนะหรือสัทธาหมายถึงผู้สอน เรียกว่าผู้สอนบ้าง เรียกว่าผู้นำหมู่คณะบ้าง เรียกว่า ผู้ละข้าศึกคือกิเลสบ้าง เรียกว่า ผู้บรรเทาความมืดบ้าง เรียกว่าผู้ทำแสงสว่างบ้าง เรียกว่า ผู้ทำโอภาสบ้าง เรียกว่าผู้ทำความรุ่งเรืองบ้าง เรียกว่า ผู้ทำรัศมีบ้าง เรียกว่าผู้ทรงประทีปคือปัญญา เรียกว่า พระอริยะบ้าง เรียกว่า ผู้มีปัญญาจักขุบ้าง จากนั้นพระองค์ตรัสต่อไปว่าการได้เห็นอริยะทั้งหลายผู้อบรมตนดีแล้ว ดำรงชีวิตโดยธรรมเสมอ ย่อมเป็นเหตุให้เกิดปราโมทย์ แก่บัณฑิตผู้รู้แจ้ง อริยะทั้งหลายผู้ทำรัศมีทำแสงสว่างเป็นนักปราชญ์ มีปัญญาจักขุ ละข้าศึกคือกิเลส ประกาศสัจธรรม ทำสัตว์โลกให้เกิด ปัญญาสว่างไสว ซึ่งหากบัณฑิต ได้ฟังคำสอนแล้ว รู้สิ่งทั้งปวงโดยชอบ ย่อมไม่กลับมาเกิดอีก เพราะรู้ยิ่งภาวะที่สิ้นสุดการเกิด แม้เนื้อความนี้พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้แล้วข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้แล นี่ก็เป็นสิ่งที่พระศาสดาของเราได้ทรง ตรัสสอน ดังนั้นพระองค์ก็ตรัสว่าการได้พบเห็นก็ดี การได้ฟังก็ดีการได้เข้าไปหาก็ดี การได้เข้าไปนั่งใกล้ก็ดี การได้ระลึกถึงก็ดี การได้ออกบวชตามก็ดี ซึ่งภิกขุทั้งหลายผู้สมบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ พระองค์บอกว่ามัน เป็นสิ่งที่มีอุปการะมาก นั้นเราก็จะได้ มีโอกาสหลุดพ้นได้ พระองค์บอกว่าข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะเมื่อภิกขุได้สนิทสนม ได้คบหา ได้เข้าไปนั่งใกล้ ภิกขุผู้มีคุณเห็นปานนั้น ศีลขันธ์ก็ดี สมาธิขันธ์ก็ดีปัญญาขันธ์ก็ดี วิมุตติขันธ์ก็ดี วิมุตติญาณทัศนะขันธ์ก็ดี ที่ยังไม่บริบูรณ์ย่อมถึงความบริบูรณ์ด้วยภาวนา ก็เหมือนกับเราอยู่ใกล้กับบัณฑิต ก็จะพาเราไปในทางที่ดี แต่บัณฑิตทั้งนี้ทั้งนั้นบัณฑิตก็เป็นเพียงผู้ชี้ทางนะพวกเราต้องเดินเอง พวกเราก็ต้องเดินเองทำเองฝึกเอง สร้างอินทรีย์ขึ้นมาเอง อินทรีย์คือศรัทธา อินทรีย์คือวิริยะ ความเพียร อินทรีย์คือสติ อินทรีย์คือสมาธิ ก็ ปัญญา หรือว่าเป็นกำลัง กำลังทั้งห้าตัวนี้ ก็จะทำให้เรา หลุดพ้นจากความแก่ความเจ็บความตายได้ ดังนั้นเวลาเรานั่งสมาธิเราคอยทิ้งความคิด เรื่อยๆนั่นคือเราทำให้ที่ตั้งวิญญาณเนี่ยมัน ไม่มี ดังนั้น อนุสัยเก่าๆที่ อยากจะสร้างภพอยากจะสร้างชาติมันก็ ค่อยๆถูกเผาลนไป มันก็ได้อุปนิสัยใหม่เกิดขึ้น คือการไม่อยากที่จะไปคิดถึงสิ่งใดไม่อยากดำริถึงสิ่งใด หรือเรามีจิตฝังลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่เราก็ไม่อยากละไม่อยากมีจิต ที่ฝังลงไปผูกลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ เพราะเรารู้แล้วว่ามันเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ ดังนั้นเมื่อเวลาเราจะสิ้นชีวิตกายจะแตกทำลายเนี่ย อันนี้แหละเราก็ต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางที่จะทำให้ วิญญาณมันไม่ไปตั้ง ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง แต่ในสี่ธาตุเนี่ยพระองค์ให้เอามาตั้งที่กายเพราะเมื่อกายพังปุ๊บเนี่ย เมื่อกายแตกทำลายเนี่ยพระองค์บอกว่าวิญญาณจะ ตั้งอยู่ไม่ได้ เมื่อตั้งอยู่ไม่ได้เนี่ย การเกิดใหม่ของวิญญาณก็ไม่มีเพราะว่า อีกสามขันธ์ที่เป็นนามธรรมเนี่ย เราก็ฝึกที่จะละที่จะทิ้งมัน ฝึกที่จะไม่ไปตั้งอาศัยในมัน พอมันไปตั้งอาศัยเมื่อไร เรารู้ขึ้นมาเมื่อไรมันไปตั้งอาศัยคือการที่เรารู้อารมณ์นั้นขึ้นมานั่นแหละ เรียกว่ามันไปตั้งละ ก็ให้ละให้บรรเทา นะ ทำให้สิ้นสุดไปทำให้ไม่มีเหลือ ซึ่ง อารมณ์เหล่านั้นซึ่งที่ตั้งวิญญาณเหล่านั้น การทำอย่างเนี้ย ไปเรื่อยๆการทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเราก็ได้อุปนิสัยใหม่ละ ต่อไปพอเราทำชำนาญชำนาญเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยอยากไปคิดไปนึกเรื่องอะไร เวลาไม่คิดไม่นึกเรื่องอะไรแล้วจิตอยู่ที่ไหนก็จิตก็กลับมาอยู่ที่กายของเรา พระองค์จึงบอกว่ากายคตาสติเนี่ยให้เจริญให้มากกระทำให้มากแรกๆก็ต้องฝืนมาทำ พอทำไปบ่อยๆทำไปนานๆเข้ามันก็ กลับมาเองของมัน ทีนี้จิตก็อยู่กับกายได้นานขึ้น มันก็ไม่ค่อยขวนขวายที่จะออกไปคิดไปนึกเรื่องอะไร สัตว์โลกทั้งหลายก็วิ่งไปตามความคิดความนึก ความปรุงความแต่ง มันก็พาเราไป ทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ไปเรื่อยๆ หรือเหมือนที่พระองค์บอกว่าให้เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่ เหมือนเต่าหดหัวแขนขาไว้ในกระดอง ก็บอกให้ภิกขุพึงตั้งมโนวิตก ไว้ในกระดอง กระดองของบรรพชิตนะก็คือ ตัวกายคตาสตินี่แหละ เราตั้งจิต ไว้กับกายของเรานี่เราขวนขวายน้อยและ ไม่ส่งจิตออกไปสู่อารมณ์นั้นอารมณ์นี้ กายก็สงบระงับ จิตก็สงบระงับ ก็ได้ความสุขในภายใน สุขอันเกิดจากการไม่วิ่งแสวงหาอารมณ์ ดังนั้นแรกๆเราก็ฝึกละฝึกทิ้ง บ่อยๆ แต่เวลาฝึกละฝึกทิ้งเนี่ยมัน แรกๆมันก็จะไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์ พอทิ้งไปเรื่อยๆนานๆเข้าเข้าใจแล้วมันก็จะไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยสนใจเนื้อหาของอารมณ์ละ เพราะเนื้อหาอารมณ์ใดก็ตามดีก็ตามไม่ดีก็ตามเนี่ย มันเกิดแล้วมันก็ดับไปของมันเป็นธรรมดา ไม่มีอะไรเกิดแล้วอยู่ตลอด ไม่มีอะไรที่ มันเกิดแล้วไม่ดับ ไม่มีอะไรที่เป็นตัวตนเที่ยงแท้ถาวร ตัวตนหมายถึงสิ่งที่เกิด สิ่งที่เกิดเนี่ยตัวมีขึ้นมาเนี่ย ตัวที่เที่ยงไม่มี ตัวตนก็จะมีการแปรเปลี่ยน การแปรเปลี่ยนมีการเสื่อม มันเป็นธรรมชาติที่ถูกปรุงแต่งขึ้นมา ถูกปรุงแต่งขึ้นมา พระองค์จึงบอกชาติ ชาติคือการเกิดเนี่ยเป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมา อาการของชาติที่เป็นปฏิจจสมุปปนาธรรมาก็คือ มันเป็นอนิจจัง คือมันไม่เที่ยง ตัวชาติไม่เที่ยง ตัวชาติเป็นสังขตัง คือถูกปรุงแต่งขึ้นมา ตัวชาติเป็น ปฏิจจสมุปปนัง คือมีเหตุเกิด ตัวชาติเป็นขยธรรมัง เป็นธรรมชาติที่มีความ สิ้นไปได้ ตัวชาติการเกิดเป็นวยธรรมัง เป็นธรรมที่มีความ เสื่อมไปได้ ตัวชาติเป็น วิราคะธรรมัง เป็นธรรมที่มีความจางคลายไปได้ และตัวชาติคือการเกิดเนี่ยเป็นนิโรธธรรมัง เป็นธรรมที่มีความดับไปได้ การที่เราพูดอย่างนี้เนี่ย หรือที่พระศาสดาพูดอย่างนี้หมายถึงการที่เรา เรามีตัวเปรียบเทียบละ มีตัว อสังขตาธาตุ หรือมีอมตะหรืออมตังความไม่ตายมาเปรียบเทียบละ เมื่อมีตัวเปรียบเทียบคือความไม่ตาย ตัวชรามรณะ จึงเป็นของไม่เที่ยง ตัวชาติจึงเป็นของไม่เที่ยง ตัวภพ จึงเป็นของไม่เที่ยง ตัวอุปทานจึงเป็นของไม่เที่ยง ตัวตัณหาจึงเป็นของไม่เที่ยง ตัวเวทนาเป็นของไม่เที่ยงตัวผัสสะเป็นของไม่เที่ยงสิ่งเหล่านี้ไม่เที่ยงทั้งสิ้น และเป็นนิโรธธรรมังเป็นธรรมที่มีความดับไปเป็นธรรมดา อันนี้ก็จะอยู่ในจิตเราทั้งนั้นที่เรา เข้าไปนั่งดู นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเข้าออก ดูธรรมชาติเหล่านี้ตามความเป็นจริง การเห็นสัจจะความจริงอย่างนี้บ่อยๆ ก็จะได้นิสัยละ ได้นิสัย เกิดอุปนิสัยขึ้น พอทำบ่อยดึงบ่อยแรกๆมันก็ฝืนหน่อย ทำไปทำไปก็ไม่ต้องฝืนมากละ จิตมันก็ไม่ค่อยไปมันก็อยู่เป็นปกติของมัน อยู่เป็นปกติของมันเป็นส่วนใหญ่ นานๆจะออกไปทีออกไปปุ๊บก็รู้ตัว จิตก็ไม่แล่นไม่เลื่อมใสไม่แล่นไปละ ในอารมณ์เหล่านั้นมันก็ไปไม่นานก็กลับ ใครมีกำลังมากก็กลับได้เร็วขึ้นเร็วขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้แหละเป็น กำลังของผู้ ทำความเพียร ทำแค่นี้ได้ทั้งศรัทธาได้ทั้งวิริยะได้ทั้งสติ สมาธิปัญญา มีศรัทธาก็เลยมาทำ วิริยะความเพียรก็ได้ ความเพียรที่คอยละ คอยทิ้ง คอยประหารคอยบรรเทาคอยทำให้สิ้นสุดไป คอยทำให้ไม่มีเหลือ หลักในการภาวนาก็ให้เราทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เครื่องสังเกตความก้าวหน้าคืออะไรก็คือ การทิ้งอารมณ์เราก็จะทำได้เร็วขึ้นดีขึ้น นะ ความโลภโกรธหลงเราก็บรรเทาลง เพราะว่าเราก็ไม่ไหลตามอารมณ์ไป นะ เคยผูกติดกับอารมณ์ ไปเป็นวันๆหรือหลายชั่วโมง มันก็ลดลง ดังนั้นเมื่อลดลงสั้นลงมันก็ คนนั้นก็เหมือนกับเป็นผู้ที่ไม่ไหลไปตามอารมณ์มาก หรือไหลไปแล้วก็กลับมาได้ไว ละได้ไวได้เร็ว ความเป็นปกติของเขาก็มีมากขึ้น และขณะนั้นก็คือความทุกข์เขาน้อยลงนั่นเอง คนที่ไม่มาหมกมุ่นอยู่กับความคิด อดีตอนาคต ความปรุงความแต่งต่างๆมันก็ทุกข์น้อย ไม่มีเรื่องอะไรจะทุกข์ ทุกข์เกิดมาก็ละไปทิ้งไป ไม่ไปสนใจเนื้อหาของความทุกข์ มันจะทุกข์เรื่องอะไรมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดอันนึงเกิดมาแล้วก็ดับไปเกิดมาแล้วก็ดับไป วิธีการมอง นี่ก็เป็นวิธีการแก้ทุกข์โดยตรงเลย สำหรับวันนี้ก็ ฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้ประมาณนี้